สวัสดีลูกดวงทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงครึ่งปีหลังของคนเกิดวันจันทร์กันนะคะ ว่าครึ่งปีหลังคนเกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาพูดคุยกันเนาะใครฟังแล้วอยากดูดวงส่วนตัวแอดมาได้เลยนะคะค่าครูเริ่มต้นที่ 100 บาท 1 ใบแดงเท่านั้นนะจ๊ะเรามาดูกันเลยเนาะสิ่งที่คนวันจันทร์จะต้องดูนะคะ ก็คือการที่ตัวเราจะต้องลุก นะคะครึ่งปีหลังนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณไม่กล้าที่จะตัดสินใจ คุณจะพลาดในสิ่งที่ดีที่สุด คุณต้องกล้าที่จะยอมเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมา คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณไม่ยอมเสียอะไรไปเลย คุณอาจจะไม่ได้อะไรกลับคืนมา ถึงเวลาแล้วค่ะคนเกิดวันจันทร์ที่จะต้องชั่งน้ำหนักว่าควรตัดอะไรและควรยื้ออะไรไว้ในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ บางอย่างเนี่ยมีเกณฑ์ของหายด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะ นะ คือหนึ่งในเรื่องของการตัดสินใจค่ะ คนวันจันทร์ที่คุณจะต้องเจอนะคะ บางอย่างเนี่ยเห็นไหมนะคะ แค่คุณกล้าที่จะตัดสินใจ แค่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคนเกิดวันจันทร์ในครึ่งปีหลังนี้ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะตัดสินใจ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะอ่ะเอาใจช่วยนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของมีค่าและทรัพย์สินเงินทองด้วยมีโอกาสขาดหายนะจ๊ะ